น่าทานไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงแล้วค่ะเนาะต้องรอก่อนค่ะ แล้วก็มาชิมรส ก็ ไม่ใช่ค่ะตำตะไคร้พริกแล้วก็หัวหอมนะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ มา ยายทองได้หมู ขาหมูแบบสูตรยายทองนี่แหละค่ะ <laughs> น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะมาดูยายทองบก หน่อไม้นะคะ แบบสไตล์ของยายทองนะคะยายทองก็จะ ตำกระเทียมหัวหอม แป๊บหนึ่งนะคะ ว้าวน่าทานมาก แล้วก็มาชิมรส ก็ ผงปรุงรสนะคะ ผงนัวหน่อยนึงค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ผงนัวหน่อยนึงค่ะหมูมานะคะยายทองไม่ได้ใส่หมูสามชั้นนะคะใส่ขาหมูแทนค่ะ ก็หน่อไม้ที่ยายทองได้มาตอนนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะ หมกหม้อ แป๊บหนึ่งนะคะ ว้าวน่าทานมาก ลืมค่ะใส่แมงลักลงไปด้วยนะคะ ก็ พอนี่นะเราก็จะมาใส่ แมงลักของเราค่ะทีหลังนะคะเดี๋ยวรอให้ หมูเราสุกก่อนแล้วก็นี่ก่อนนะคะเนาะ มาดูยายทองบก หน่อไม้นะคะ แบบสไตล์ของยายทองนะคะยายทองก็จะ ตำกระเทียมหัวหอม น่าทานไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงแล้วค่ะเนาะต้องรอก่อนค่ะ มากเลยจ้า ใครรักใครชอบยายทองฝากคลิปยายทองด้วยนะคะยายทองหมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะ แล้วก็มาชิมรส ก็ ไม่ใช่ค่ะตำตะไคร้พริกแล้วก็หัวหอมนะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ มา ยายทองได้หมู ขาหมูไม่ใช่ค่ะตำตะไคร้พริกแล้วก็หัวหอมนะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ มา ยายทองได้หมู ขาหมูก็ พอนี่นะเราก็จะมาใส่ แมงลักของเราค่ะทีหลังนะคะเดี๋ยวรอให้ หมูเราสุกก่อนแล้วก็นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวยายทองจะยกให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ น่าทานมากเลยจ้า ไม่ใช่ค่ะตำตะไคร้พริก แล้วก็หัวหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ มา เจ๊ทองได้หมู ขาหมู
ไปทานกันเลยค่ะ
นี่นะคะน่าทานมากเลยจ้ะ อุ้ยแต่ยายทองลืมซื้อข้าวเหนียว ไม่ใช่ค่ะตำตะไคร้พริก แล้วก็หัวหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ มา เจ๊ทองได้หมู ขาหมู แล้วก็มา นี่เลยนะคะ เป็นว่า หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ แบบสูตรยายทองนี่แหละค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะ แล้วก็มา นี่เลยนะคะ เป็นว่า หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ มากเลยจ้า ใครรักใครชอบยายทองฝากคลิปยายทองด้วยนะคะยายทองหมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะ มาดูยายทองหมก หน่อไม้นะคะ แบบสไตล์ของยายทองนะคะยายทองก็จะ ตำกระเทียมหัวหอม หมูมานะคะยายทองไม่ได้ใส่หมูสามชั้นนะคะ ใส่ขาหมูแทนค่ะ ก็หน่อไม้ที่ยายทองได้มาตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะ หมกหม้อ หมูมานะคะยายทองไม่ได้ใส่หมูสามชั้นนะคะ ใส่ขาหมูแทนค่ะ ก็หน่อไม้ที่ยายทองได้มาตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะ หมกหม้อน่าทานไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่า จะเป็นยังไงแล้วค่ะเนาะต้องรอก่อนค่ะ มาดูยายทองหมก หน่อไม้นะคะ แบบสไตล์ของยายทองนะคะยายทองก็จะ ตำกระเทียมหัวหอม น่าทานไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่า จะเป็นยังไงแล้วค่ะเนาะต้องรอก่อนค่ะ หมูมานะคะยายทองไม่ได้ใส่หมูสามชั้นนะคะ ใส่ขาหมูแทนค่ะ ก็หน่อไม้ที่ยายทองได้มาตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะ หมกหม้อหมูมานะคะยายทองไม่ได้ใส่หมูสามชั้นนะคะ ใส่ขาหมูแทนค่ะ ก็หน่อไม้ที่ยายทองได้มาตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะ หมกหม้อก็ พอนี่นะเราก็จะมาใส่ แมงลักของเราค่ะทีหลังนะคะ เดี๋ยวรอให้ หมูเราสุกก่อนแล้วก็นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไม่ใช่ค่ะตำตะไคร้พริก แล้วก็หัวหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ มา ยายทองได้หมู ขาหมู แป๊บหนึ่งนะคะ ว้าวน่าทานมาก ผงปรุงรสนะคะ ผงนัวหน่อยนึงค่ะ ไม่ใช่ค่ะตำตะไคร้พริกแล้วก็หัวหอมนะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ มา ยายทองได้หมู ขาหมู ลืมค่ะใส่แมงลักลงไปด้วยนะคะ ลืมค่ะใส่แมงลักลงไปด้วยนะคะ ไปทานกันเลยค่ะ นี่นะคะน่าทานมากเลยจ้ะ อุ้ยแต่ยายทองลืมซื้อข้าวเหนียว แล้วก็ พอนี่นะเราก็จะมาใส่ แมงลักของเราค่ะทีหลังนะคะเดี๋ยวรอให้ หมูเราสุกก่อนแล้วก็นี่ก่อนนะคะเนาะ แล้วก็มา นี่เลยนะคะเป็นว่า หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ แบบสูตรยายทองนี่แหละค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะน่าทานไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงแล้วค่ะเนาะต้องรอก่อนค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ผงนัวหน่อยนึงค่ะ แล้วก็มา นี่เลยนะคะเป็นว่า หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ว้าวน่าทานมากแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ ใครรักใครชอบยายทองฝากคลิปยายทองด้วยนะคะเดี๋ยวยายทองไปขออนุญาตไปซื้อข้าวเหนียวมาทานกับ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะแซ่บมากยายทองชิมแล้ว แล้วก็มา นี่เลยนะคะเป็นว่า หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ว้าวน่าทานมาก น่าทานมากเลยนะคะ แบบสูตรยายทองนี่แหละค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะ มาดูเจ๊ทองบก หน่อไม้นะคะ แบบสไตล์ของเจ๊ทองนะคะเจ๊ทองก็จะ ตำกระเทียมหัวหอมแบบสูตรเจ๊ทองนี่แหละค่ะ <laughs> น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะ ผงปรุงรสนะคะ ผงนัวหน่อยนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะ ว้าวน่าทานมากไปทานกันเลยค่ะ นี่นะคะน่าทานมากเลยจ้ะ อุ้ยแต่ยายทองลืมซื้อข้าวเหนียว เรา น่าทานมากเลยนะคะ ไม่ใช่ค่ะตำตะไคร้พริกแล้วก็หัวหอมนะคะ